จงเข้าไปเป็น จงเข้าไปเป็นสิ่งนั้น จงเข้าไปเป็น ความรู้หรือสิ่งที่เรากำลังเข้าไปรู้นั้น เพราะตอนที่เราเข้าไปเป็นความรู้ เราจะเข้าไปถึงความเป็น ความเป็น อะไรความเป็นจิตสูงสุดความเป็นจริงที่แท้จริงหรือความเป็นจริงแท้ ที่เราเป็นสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็เป็นเราไง ไปเป็นความรู้เพื่อให้ความรู้ได้ปลดปล่อย ตัวเราออกจากความไม่รู้เพื่อให้ความรู้เป็นอิสระจากสิ่งที่ไม่เคยรู้เพื่อให้จิตวิญญาณของเรา ตื่นขึ้นจาก ความหลับไหล เพื่อให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยพลังของ ของพระเจ้า ที่ปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นจาก ตื่นขึ้นจากโลกเก่า แล้วเข้าถึงจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่จิตวิญญาณที่แท้จริง ซึ่งมันทำให้เราค้นพบ ความสุดยอดในตัวเอง กระบวนการของการใช้ชีวิตในแต่ละวันจึงต้องเป็น กระบวนการของการปลุกตัวเองตลอดเวลาให้ตื่นขึ้นจากความคิด เปิดสวิตช์ หรือติดอาวุธทางจิตวิญญาณของเราตลอดเวลาเพื่อให้เราเข้มแข็ง ทรงพลัง มีชีวิตชีวา และไร้ขีดจำกัด เพื่อให้เรากระฉับกระเฉงเพื่อให้เรากระตือรือร้น เพื่อให้เราสามารถ หล่อหลอมและเจียระไนตัวเอง ให้กลายเป็นคนเชี่ยวชาญให้กลายเป็นคนมีความสามารถมีศักยภาพที่สุดยอดที่สุด ที่เราเรียกว่าปลดล็อก ปลดล็อกจิตวิญญาณปลดล็อกจิตใต้สำนึกปลดล็อกพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่มันมีอยู่ในตัวเราเอง ออกจากภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำหรือจมอยู่ในมหาสมุทร เพื่อจุดไฟแห่งจิตวิญญาณ ให้มันลุกโชนให้มันลุกโชนขึ้นให้มันลุกโชติช่วงขึ้น ให้กลายเป็นพลังงาน ของความสำเร็จ ของความสำเร็จ ของความสุดยอดในตัวเอง ที่มันต้องเริ่มต้นขึ้นจากการ เปิดรหัสลับของตัวเองเปิดกระบวนการของจิตวิญญาณอย่าง ลึกซึ้งด้วยกุญแจ กุญแจแห่งความลับของจักรวาล หนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อกฎทางจิตวิญญาณ The Spiritual Law of the Universe หนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อกฎทางจิตวิญญาณ กฎจักรวาลทางจิตวิญญาณจะเป็นคำตอบที่ทำให้พวกเราทุกคนสามารถค้นพบสูตรลับของชีวิต สูตรลับที่ทำให้เราค้นพบศักยภาพของการเปิดสวิตช์ตาที่สามหรือ Third Eye สูตรลับที่ทำให้เราตั้ง ตั้งเป้าหมายของชีวิต ด้วยวิธีคิดที่ล้ำลึกหรือวิธีการที่ล้ำเลิศและลงมือทำเพื่อรับผลลัพธ์ที่คู่ควร มันเป็นกระบวนการที่เรารู้สึก ว่าเราทุกคน บนโลกใบนี้ สามารถลิขิตชีวิตของเราได้ตามที่เรา ปรารถนาที่เริ่มต้นจากการทวนกระแสเป็น เป็นปลาเป็นที่ว่ายทวนน้ำ ไม่ใช่เป็นเศษสวะหรือปลาตายที่ลอยไปตามกระแสน้ำเป็นชีวิต ที่อยู่เหนือ การควบคุมของจิตหรือความคิดแต่เป็นจิตอิสระที่จะเข้าถึงความสุดยอดในตัวเองที่เรียกว่า supernatural คือการใช้คลื่นสมอง alpha wave แล้วเชื่อมไปยัง gamma wave จนเกิดการตื่นรู้ของสติอย่างสุดขีดการตื่นรู้ของสติปัญญา จะทำให้เราเกิดการวาร์ปหรือเกิดการปิ๊งแวบ และตอนที่เราปิ๊งแวบ เราจะรู้สึกกับพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดและเราจะทะลุทะลวงไปสู่ความรู้ใหม่ที่ทำให้เรารู้ถึงความตื่นของชีวิตอย่างสุดยอดเป็นการตื่นรู้ของ ดี เอ็น เอ เป็นการตื่นรู้ของอะตอมและเซลล์ที่ประกอบด้วยอนุภาพของโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนเข้าถึงอนุภาพของจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าอนุภาพของพระเจ้าฮิกโบซอน มันคือกระบวนการของการ warp code กระบวนการของการจูนจิตที่ทำให้เราค้นพบศักยภาพที่สุดยอดในตัวเองและพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่นี้ สถิตอยู่ในตัวของพวกเราทุกคน ค้นพบวิธีการเพื่อสื่อสารกับจิตใต้สำนึกค้นพบกระบวนการของการ warp code จูนจิตเพื่อจะปลดล็อกศักยภาพแห่ง ความเป็นพระเจ้าในตัวเองให้เกิดการสั่นสะเทือนอานุภาพไปทั่วทั้งจักรวาล และนี่คือสิ่งที่คุณสามารถค้นพบสุดยอดประสบการณ์นี้ได้ ด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย